เป็นไงบ้างตอนนี้
ครับก็
ยังไม่มีรายการ
ยังไม่มีรายการครับ
ก็เลยจับเป้าให้น้องๆไปก่อน
ครับ
เราชกไว้ล่าสุดไปไหนนะจำได้ไหม
วันที่ยี่
เดือนไหนนะ
เดือนที่แล้วครับ
เดือนที่แล้ว เจอกับอ๋อที่ต่อยช่องเจ็ดใช่ไหมแพ้ให้กับนักรบแฟร์เทคเป็นไงไฟนั้นเล่าให้ฟังหน่อยมันเป็นยังไง
นักรบ ครับ ก็จังหวะโดนหมัดก่อนครับต้นยก
โดนก่อนโดนนับก่อน
ครับช่วงปลายยกมาได้เตะก้านคอ
เออแล้วก็ไม่ได้นับคืน
นับ ครับ
แล้วก็จังหวะนั้นกำลังลุยเพลินเลย
ใช่ครับ
โดนสวนตุ้มเดียวเลย
ใช่ครับ
หลับเลย
ครับ
ร่างกายของเราเป็นไงไฟนี้มันมันยังไงร่างกายช่วงหลังๆ
ไม่ ช่วงนั้นมันก็ยังไม่เข้าที่เพราะว่า
หยุดไปนานใช่ไหม
มันหยุดไปนานแล้วติดทหารเลยครับก็
ออกไปเป็นทหาร
ครับ
ที่ไหนครับ
ก็โคราชครับ
อ๋อไป
มันมัน
ไม่ได้ต่อยนานไหม
นานครับเกือบปีครับ
เกือบปีแล้วก็มาต่อยเพิ่งมาต่อยล่าสุดช่องเจ็ดแล้วร่างกายของเราเป็นไงมันมันต้องปรับอีกนานไหม
ครับ ช่วงนี้ก็ประมาณสักหกสิบได้ครับ
เออก็ต้องเออ
ก็ ก็พอดีเราไปปลดทหารแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวก็
เออแล้วก็กลับมาใหม่
มวยไทยเต็มที่เลยครับ ไม่ได้เข้าไปค่ายเลย
เออ คิดว่าต่อยอีกสักไฟสองไฟร่างกายน่าจะเข้าที่
น่าจะเต็มร้อยครับ
แล้วเวทไหนเวทเก่งของเรา
ร้อยสามห้าสามหกครับ
สามห้าสามหกไปปล่อยกิโลตอนนี้
ครับ ตอนนี้ก็ประมาณหกสิบหกสิบห้าหกสิบหกครับ
อ๋อแต่ไฟหน้าขอน้ำหนักเท่าไหร่นะ
ร้อยสามห้า
สามห้าแล้วก็ชกอีกสักไฟสองไฟทำร่างกาย
อ๋ออีกไฟหนึ่งขอแก้มือครับ
ขอแก้มือกับนักรบอีกทีหนึ่ง
ครับ
เอออ่ะฝากแฟนคลับติดตามเชียร์หน่อย
ครับก็ฝาก เอฟ ซี เจมส์ศักดิ์นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับก็จะทำเต็มที่ครับ
กลับมาดังอีกแน่นอนปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ก็จะพยายามครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าครับ ครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
ตีหัวไปเข้าไป